คุณแม่จ๋าเฮ้ยต้องเรียกเขาว่าอะไรอ่ะ
ฮะน้องสะใภ้
น้องสะใภ้
เรียกชื่อเล่นดีกว่า
โบกี้
จ๋า
โบกี้รักพี่แจ๊ดไหม
รักค่ะ
รักมาก
รักมากเท่าฟ้าเลยค่ะ
พี่รักเท่าฟ้า
เดี๋ยวเธอรักเท่าฟ้าไล่ฟ้าเป็นใคร บอกรักพี่เท่าฟ้า
เขาไม่มีกิ๊กหรอก
เห็นส่งสายตาตลอดนะล่าสุดพาไปพี่ไปเล่น76กาลาดอะ
อยากได้ไลน์บอกน้อง
ฮะ
น้องภูมิเพ
อะไรภูมิเพอะไร
น้องภูมิเพ น้อง พร้อมเพ
พร้อมเปย์
แล้วก็ส่งเลขพร้อมเพย์มาได้เลยค่ะ โอ้ยชื่นใจชื่นใจชื่นใจสวัสดีค่ะ
นี่เธอตาลอยๆนะเดี๋ยว ได้เวลาแล้วเนี่ย
ไอ้แจ๊คเดี๋ยวนะนี่มึงมาอย่างในนี้เหรอ
ยำหมากให้เมีย
ฮะ รู้ได้ไงเขาอยากกินอ่ะ
เนี่ยตาเขาจะลอยๆที่เขาอยากกินเนี่ยใช่ไหมเธอ
จ้าอยากกินแล้ว
เฮ้ยแต่เมียมึงส่งสายตาให้กูตลอดเลยนะเนี่ย เอาไง
เสียงเดี๋ยวเจ้าชู้ ทะเลาะผมเกือบทุกวันน่ะจริงๆ
เรื่องเจ้าชู้เนี่ยเหรอ
ล่าสุดจับได้คาตาเลยพี่ นอนกับผู้ชายเลยดีนะวันนั้นบ้านบางแคเขาไม่ล็อกไม่งั้นผมไม่เจอชัวร์เนี่ย
ผมไปเจอที่นะ
กำลังแกะแพมเพิร์สกันเลยกำลังกระหน่ำ
ดูให้ดีไอ้แจ๊คเขาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนขี้เยี่ยวเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวแจ๊คแฟนตอนวัยรุ่นนี่วะ
รู้ได้ไง
ใส่บิ๊กอายด้วย
ตาเป็นต้อ
ทุกวันนี้เป็นไงบ้างอะเนื้อตัวเป็นไงเมื่อยไหมจัดทุกวันบ้าง
สาม
ต่ำกว่าสี่
สี่เหรอ
ค่ะ
มึงก็จำไม่ได้เขาจำแม่นเลย
แจ๊ค
ไม่
จำสี่
ฉันเพลียวันนั้นมัน3แล้วฉันเพลียใช่ไหมฉันหลับไปแล้วเธอก็มา
เบิ้ลดิ
มาเบิ้ลกันใช่ไหม
มันจริงๆเลยมันจริงๆเลย